พบกันอีกแล้วนะคะกับการทำเมนูชานะคะ เมนูเครื่องดื่มของเรา วันนี้เราก็จะมาทำเมนูชาเขียวนมสดนะคะ ตอนแรกเลยค่ะ เราจะต้องต้มน้ำร้อนก่อนนะคะ น้ำเราไม่ต้องใส่เยอะนะ ประมาณ 1,000 ml ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ใส่นี้นะคะ ตัวผงชาเนี่ยค่ะ ของเราจะใช้เป็นชาเขียวตาสิงแบบนี้นะคะ เราก็ ไปหาแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อันถัดไปเลยนะคะ ส่วนผสมของเราอันนี้จะเป็นนมข้นจืดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนมข้นหวานนะคะ ยี่ห้อเดียวกันเลย ยี่ห้อทีพอตนะคะ ทีนี้เวลาเรานะคะทำเมนูชาเขียวนมสด แล้วก็ ชานมสดนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ2อย่างนี้เลยค่ะ นมข้นหวานกับนมข้นจืดนะคะ เตรียมใส่ขวดนี้ไว้นะคะ ใช้อัตราส่วน1:1นะคะ อย่างละ 500 ml นะคะ จะเต็มขวดนี้พอดีค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วมากรอกใส่ขวดนี้ไว้นะคะ ให้ทำวันต่อวันค่ะ ถ้าเราจะทำเมนูเมื่อไหร่นะคะ เราค่อยทำอาจจะทำตอนเช้าก็ได้ค่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องทำอันนี้ไว้นะคะ เพื่อประหยัดเวลาเพื่อความรวดเร็วนะคะ ในการทำเมนูให้กับลูกค้าค่ะ นี่เลยจ้าขั้นตอนแรกพอเราอันนี้นะคะ ใส่ผงชาประมาณ3ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำแบบนี้เนาะค่ะ จริงๆแล้วที่ร้านเราอ่ะไม่ได้ใช้เป็นแบบนี้นะ ในการทำเมนูที่ร้านเราจะใช้เป็น เครื่องชงแบบนี้นะ วันนี้จะมาสาธิตนะคะ การทำเมนูชาเขียวนมสดโดยเหมือนแบบอะไรนะ เหมือนชาชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนที่มีเป็นแบบหม้อต้มนะเราก็จะมีเป็นแบบเหยือกแบบนี้เนาะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ถุงกรองแบบนี้นะคะ กรองเอาน้ำเขาออกแบบนี้ค่ะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะเหมือนพี่นะ ใส่น้อยๆก็พอ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเรามีมากมีน้อยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็มาชงนะคะ เมนู ค่ะ ก็มาชงเมนูกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมอันนี้นะคะ ใส่ไปเท่านี้ค่ะ 40 ml นะคะ
เลยจ้าน้ำตกไหมจ้า
2 ครั้งนะคะ ใส่นมข้นหวานกับนมข้นจืดที่เราคนส่วนผสมนี้นะ ให้เข้ากันแล้วค่ะ ใส่ 40 ml นะคะ ใส่ไป2ครั้งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเติมนี่นะคะ น้ำชาไปที่ 175 ml นะคะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อันนี้เวลาเราเตรียมส่วนผสมของเวลาเราเตรียมพวกซอสนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาเราเอามาคนแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะตีฟองนมนะคะ นะคะ แล้วก็ดีดเอานมออกนะคะ ถ้าใครแบบว่า จะใส่ฟองหรือไม่ใส่ฟองก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แล้วก็อันนี้จะเป็นแก้วไซส์ 22 ozนะคะ ตักน้ำแข็งค่ะ ใส่ให้พูนแก้วนิดนึงนะ ถ้าแก้วใครมีโลโก้นะ จะสวยมากเลยจ้ะ ก็เทเนี่ยนะคะ ชาเขียวลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ระดับพอดีนะคะ ไล่เอาฟองอากาศออกนะคะ ทำให้ตัวเนื้อนมเนี่ยเนียน แล้วก็จะดูแบบน่ารับประทานนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะช้อนเอาแค่ฟองนมที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ หรือจะเทก็ได้ค่ะ สามารถทำได้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เป็นผงอันนี้นะคะ ผงชาเขียว ค่ะ อันนี้นะไปหาซื้อได้ผงชาเขียวของติ่งฟงนะ ตามร้าน เบเกอรี่ทั่วไปค่ะ จริงๆอ่ะเราต้องเอาใส่เป็นแบบนี้ไว้นะ แล้วก็เราก็โรยค่ะ ด้านบนนะคะ นี่ โรยแบบนี้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ฟองนมเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรา แต่พี่คิดว่าถ้าสมมุติว่าเรา นะคะ ใส่ฟองนมแล้วก็ ใส่ผงข้างบนเนี่ยค่ะ ลงไปข้างในเนี่ยค่ะลงไปข้างบนฟองนมอันนี้นะคะ มันจะทำให้ดูเมนูเราแบบดูแพงเนาะดูน่ารับประทานเนี่ยค่ะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอที่พี่ทำในวันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือเพื่อนๆนะคะ ที่คิดอยากจะทำ เมนูเครื่องดื่ม ชานมสด ชาเขียวนมสดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราก็จะมาทำเป็นเมนูนมเย็น แล้วก็โกโก้เย็นให้ดูกันนะคะ หรืออาจจะเป็นเมนูปั่นก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ คลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆหรือน้องๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามต้นอ้อ Channel ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย